คลิปนี้จะพาทุกคนไปดูตู้ sideboard ขนาด1เมตร80เซนติเมตรที่มีภายในร้านศิรินาถกันนะคะ เริ่มที่รุ่นแรกกันเลยค่ะ รุ่นนี้มีชื่อว่า LUNA ค่ะ มีความสูงที่ 54เซนติเมตรความลึกอยู่ที่ 40เซนติเมตรนะคะ รุ่นนี้จะมีอยู่ 2 สีด้วยกันค่ะ คือสี Walnut Solid และสี Solid Graphite ค่ะ มาพร้อมกับลิ้นชักเก็บของจำนวน 2 ลิ้นชักนะคะ มือจับเป็นหูเหล็กค่ะ และยังมีชั้นวางของด้านซ้ายและขวาที่สามารถปรับระดับได้อีกด้วยค่ะ ตัวขาของรุ่นนี้นะคะ ยกสูงจากพื้นสามารถทำความสะอาดได้ง่ายด้วยค่ะ รุ่นต่อมานะคะ มีชื่อรุ่นว่า TIFTY ค่ะ มีความสูงอยู่ที่ 49 เซนติเมตรและความลึกอยู่ที่ 40 เซนติเมตรค่ะ รุ่นนี้จะมี 2 สีด้วยกันนะคะ คือสี Solid ตัดขาว และสี Chestnut ลายไม้ค่ะ โดยรุ่นนี้นะคะจะมีบานเปิดเก็บของด้านซ้ายและขวา หน้าบานจะตกแต่งด้วยด้ามจับชุบโครเมียมและไม้ที่แตกต่างกันค่ะ ช่องด้านในสามารถถอดออกหรือปรับระดับได้ค่ะ อีกทั้งยังมีชั้นวางของตรงกลางมาให้อีก 4 ช่องด้วยนะคะ และรุ่น CARENA นะคะ มีความสูงอยู่ที่ 60 เซนติเมตรค่ะ ความลึกอยู่ที่ 40 เซนติเมตรนะคะ รุ่นนี้จะมี 2 สีค่ะ คือสี chestnut ผ้าครีม และสี light oak graphite ค่ะ ตัวพื้นผิวจะเป็นพื้นผิวลายไม้ ตัว sideboard มาพร้อมกับลิ้นชักเก็บของนะคะ มีช่องวางของและบานเปิดเก็บของแบบกระจกใส ด้านในมีชั้นวางที่สามารถปรับระดับได้ค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถเข้ามาดูหรือว่าชมสินค้าเพิ่มเติมภายในร้าน Sirinath Smarthome ค่ะ หรือจะสามารถ add ไลน์สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางร้านได้ที่ @Sirinath ก็ได้นะคะ